พรจากพระแม่ลักษมีนะคะ ถึงผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูว่าคนที่เจอคลิปนี้ต่อไป จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง พรที่ขอจะโดนลัดคิวไหมนะคะ หรือยังไงเมื่อไหร่จะถึงคิวนะคะ สาธุ มาเริ่มกันเลยนะคะ สายญาณของพระแม่ลักษมี หรือคนที่เจอคลิปนี้นะคะ ว้าวแปดคทานะคะ พลังงานใหม่นะคะกำลังพุ่งเข้ามา จะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันในไม่ในไม่ช้านี้ energy นี้คือแบบ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็แบบถ้าเป็นความสำเร็จก็เป็นความสำเร็จแบบรวดเร็วเกิดขึ้น อาจจะมีข่าวนะคะที่ดีเข้ามาอย่างรวดเร็วมาก ข่าวการขยับขยายหรือทางเลือกที่ดี นะคะ เกิดขึ้นหรือว่าผลลัพธ์ของงานที่สองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า งานเสริมงานที่สองหรือว่าธุรกิจที่สองของคุณอะไรอย่างเงี้ยข่าวนี้จะเข้ามาแล้วก็ดีมากๆ หรือรายได้นะคะ มากกว่าหนึ่งทางจะเข้ามา แล้วเหมือนคุณจะได้ตัดสินใจนะคะ กับโอกาสนี้เออแต่การตัดสินใจยังไม่ต้องกังวลเพราะมันมีสัญญาณของสปิริตบอกมาบอกว่าทุกอย่างจะปลอดภัย ทุกอย่างจะปลอดภัยนะคะ เอาล่ะ แต่มันเป็น timing ของการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณต้องทำคือสิ่งที่คุณต้องทำคือเรียนรู้นะคะ กับการเปลี่ยนแปลงนี้ปรับตัวให้มาเข้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะมีการบริหารจัดการกับความเครียดบ้าง <laughs> มีความเครียดความหงุดหงิดสับสนกังวลใจเกิดขึ้นนะคะ อืมต้องมีการแบบปรับนะคะ อ้าวแต่ timing นี้นะคะ มันจะมีในเรื่องของถ้าคุณมีโอกาสมา จักรวาลบอกคุณแบบว่าคุณพร้อมกับการเริ่มต้นการไขว่คว้านี้แล้วค่ะ มาดูสิคะมันคืออะไรน่าตื่นเต้นนะ หลายคนน่ะ ใน timing กับสิ่งที่จะเข้ามามันทำให้คุณมีเงิน มันทำให้ความมั่นคงทางการเงินมันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณน่ะทุ่มเททำงานหนักนะคะ วิริยะอุตสาหะมาเงี้ยเออเป็นช่วงที่คุณอาจจะใช้ประสบการณ์ของคุณนะคะ ในการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ นานาได้ด้วยเช่นกัน หลายคนนะคะจะจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้น น่าจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเข้ามามันเซอร์ไพรส์คุณด้วย นะคะ แต่อีกในแง่หนึ่งนะคะ สิ่งเซอร์ไพรส์เนี้ยอาจจะแบบเป็นสิ่งที่ คนรักเราเซอร์ไพรส์ทางด้านความรู้สึก หรือไม่ก็อาจจะมีในเรื่องของขออีกใบหนึ่งพอ อ่า ในเรื่องของแบบคนคนรักเราอ่ะ มีแบบทำบางเรื่องบางอย่างเซอร์ไพรส์คุณเพื่อที่ทำให้คุณอ่ะดีอกดีใจอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรืออีกสิ่งหนึ่งนะคะ อาจจะมีใครสักคนแอบส่องคุณแอบมองคุณ แต่ไม่ใช่ energy ที่ toxic เพราะมันไม่มีพลังงาน negative มาตัดนะคะ เอาแหละ แต่พรที่คุณได้จากพระแม่ลักษมีเนี่ยในเรื่องของแน่นอนพระแม่ลักษมีจะเป็นความรักเนาะ จะเป็นความรักอยู่แล้ว คุณอาจจะไปขอพรขอให้ได้เจอคู่นะคะ ถ้าคุณขอพรในเรื่องคู่ คุณก็จะได้คู่ค่ะ คุณได้ได้พบได้เจอนะคะ คนที่มาในลักษณะของศีลเสมอกันหรือสัญญาใจจากอดีตชาตินะคะ อย่างเช่นคนคนนี้ จะเป็นคนที่มีความอบอุ่น นะคะ เป็นสไตล์สไตล์แบบคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นแต่จะขี้อายนิดนึงเนี่ย จะขี้อายแต่เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เอาอกเอาใจเก่งเนี่ยสไตล์นี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเข้ามา จะมีความเป็นธาตุน้ำธาตุดินสูงนะคะเออในเรื่องของคู่ครองจะเจอคนเนี้ยเขาจะมาในลักษณะของมาเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ หรือมามาในแบบ charming ที่มามาช่วยหนุนหนุนนำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเออในเชิงความรักก็ดีเหมือนกัน หรือถ้าสมมติว่าคุณนะไม่ได้แบบว่าขอเรื่องความรักนะคะ คุณจะเจอคนที่มาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือหุ้นส่วนสนับสนุนอย่างเงี้ยก็ได้ หรือแม้แต่คนที่เรามีอยู่ในชีวิตอาจจะมีการแบบช่วย support ในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้คุณโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ love ๆค่ะ